สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วย แล้วก็ท่านที่เขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ช่วงนี้เรียกได้ว่า งานยุ่งมากก็เลยยังไม่ได้มีเวลาอ่านทุกคอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะรีบๆไล่ๆอ่านดูทุกคอมเมนต์เลย เป็นพระคุณอย่างสูงเขียนคอมเมนต์กันมาอย่างมากมายเลยจริงๆขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนอยู่ใน ยังไงอะเพื่อนเล่าเมาส์มอยอะไรกันเหล่า FC ของน้องหลิงน้องออมอะเนาะมันก็สนุกดีสนุกดีแล้วน้องช่วงนี้งานเยอะมากๆ แต่ถึงจะฮอตขนาดไหนแน่นอนค่ะ ความดังบังเกิดมันก็ต้องมีดราม่าตามมาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะ ไม่เว้นแม้แต่คู่น้องหลิงน้องออมก็ดราม่าตามมาเป็นแทบขนาดว่าน้องยังไม่ได้ขยับตัวทำอะไรเพิ่มเติมดราม่าก็ตามมาไม่เว้นแต่ละวี่แต่ละวันนะเกิดเป็นคนดังมันก็ลำบากใจอย่างนี้ อะไรอีกอะไรอีกมาเต้าข่าวอะไรอีก ไม่ใช่เต้าข่าวจริงๆ ก็อย่างวันนี้น้องเขาก็มีบัตรเชิญของแบรนด์ Dior ใช่ไหม ก็น้องก็ทำงานปกติก็ไม่มีอะไร ก็แผนงานน้องก็ออกมาใช่ไหมตามคลิปที่แล้วที่เอบอกไป ก็ไม่วาย เอก็เข้าไปดู เอ๊ะ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ประมาณว่าจะ save เดี่ยวไม่ save คู่ให้แยกน้องออกจากกันสองคนอย่างนี้ป่ะ แล้วก็เหมือนมีข่าว เอาใครๆเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่อีกแล้วว่าเกี่ยวกับนักแบดคนนั้นน่ะ แล้วก็หาว่าน้องออมแบบใช่ไหมมีใจให้กับฝั่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งมันจบไปแล้วไหมคะท่านผู้ชมดราม่านั้นคือมันจบไปแล้วน้องได้มาชีทีไลฟ์อธิบายให้ทุกคนรู้ไปเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วทำไมมันบังเกิดมาอีกหรือว่ามันมีอะไรหรอ มันมีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมหรอ ก็พยายามดูหลายคนบอกมาไม่ทันข่าวมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น นั่นสิแล้วก็ไม่มีใครยอมเล่า เอก็เลยต้องมาจับใจความประเด็นเอาเองใช่ไหมใช่เรื่องนี้ไหมหรือว่าใครรู้ก็มาบอกมาเล่ากันหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องนักแบดคนนั้นนะมันจบลงไปแล้ว อาจจะเป็นไปได้หลายคนตั้งข้อสันนิษฐานว่า เนื่องจากแฟนมีตที่ผ่านๆมาของทั้งคู่มันฮอตเกินเหตุอะทำให้เกิดการยังไงอะเขม่นกันอิจฉาตาร้อนกันนะคะ ระหว่างคู่อื่นหรือว่าคนอื่นๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่เป็นจากคนอื่นแล้วค่ะไม่ใช่ด้อมน้องตัวจริงหรอกนะคะ คืออ๋อมันดังใช่ไหมโอ้โหได้ของขวัญเยอะอย่างนี้เลยเหรอโหไม่เท่าไหร่บินไปออกแฟนมีตต่างประเทศแน่นอนค่ะ ตอนนี้สปอตไลท์ทุกดวงมันฉายมาที่น้องแล้วอะทำไมเอรู้ก็นะ ขนาดว่า เข้าไปดูใน X นะ เข้าใจว่า X เนี่ยโอเค หลายๆคนในประเทศไทยไม่ได้เล่น X เหมือนกันก็ยังมีอยู่เยอะ นะคะ แต่คนที่เล่น X ก็เยอะใช่ไหมคะ แพลตฟอร์มเนี้ย คราวนี้ในการจะปั่น แฮชแท็กอะไรก็ตามอ่ะ มันสามารถ ก็แบบระดมพลกันอ่ะ ช่วยกันปั่นช่วยกันปั่นได้ คนคนหนึ่งอาจจะมีหลาย account ก็ปั่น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 กัน เพราะฉะนั้นอะไรที่ติดเทรนใน X อ่ะจะเอามาเป็นผลที่ทางประเทศจะเอามายึดว่าอันเนี้ยฮอตสุดอันเนี้ยไม่ได้ แต่อย่างน้อยมันก็พอดูได้ว่า ถ้าเทียบกันในแพลตฟอร์ม X ด้วยกันเองอ่ะมันก็พอจะรู้ว่าอะไรเป็นยังไงทำไม A สังเกตจากไร เวลามีแฮชแท็กน้องหลิงน้องออมขึ้นเนี่ย พอเข้าไปดูอ่ะ เราวัดความฮอตได้ง่ายๆเลย ในส่วนตัว A คิดนะ อย่างน้องหลิงน้องออมอย่างเงี้ย พอเข้าไปใช่ป่ะ ไปกดดูคอมเมนต์ที่แฮชแท็กของน้องขึ้นอ่ะ ติดเทรนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคอมเมนต์เข้ามายาวเหยียดหลายๆคนแบบว่าชื่อไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ ทั้งไทยทั้งเทศ อันนี้ก็เป็นการรับประกันส่วนหนึ่งแล้วว่าน้องฮอตจริงๆ ในขณะที่บางแฮชแท็ก นะคะ เอเข้าไปดูอ่ะขออนุญาตเลยขอยกตัวอย่างนะ เอเพิ่งไปเห็นมา เห็นเขาพูดกัน เรื่องโลกหมุนรอบเธอใช่ไหมจบหรือยังคะ จบหรือยัง อันนี้เอไม่แน่ใจนะ แฮชแท็กโลกหมุนรอบเธอที่คุณเจมส์จิ นะคะ เล่นกับคุณโบเมลดาใช่ป่ะ เอก็เข้าไปอ่าน พอดีมันเกิดอยู่ดีมันผ่านตา เขาบอกว่าบทบ้งมาก บ้งอีกแล้ว บ้งจะบ้งไปถึงไหน อะไรอย่างเนี้ย ตั้งแต่วันก่อนแล้วเห็นบอกว่า จากนางเอก อย่าใช้คำว่านางเอกเลยสำหรับเรื่องนี้นะ ไม่มีนางเอกหรอก มันมีให้ใช้คำว่านักแสดงนำดีกว่า เพราะไม่มีนางเอกคนไหน พอใช้คำว่านางเอกมันจะต้องมีความคาดหวังว่านางเอกจะต้องดีพร้อม 100% แต่นางเอกเรื่องนี้ไปมีชู้ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็จะมีแต่ความวิจารณ์บทบง จนกระทั่งล่าสุดที่ คุณพอล ใครดูก็จะรู้เนอะคุณพอลตายก็คือเป็นบทสามีของนางเอกชื่อตะวันใช่ป่ะตาย เขาบอกว่าตายยังไงคือตายเพื่อ คือต้องบอกก่อนว่าคุณพอลเนี่ย เดี๋ยวนะ คุณพอลในเรื่องนะคุณพอลก็คือได้แต่งงานกับนางเอกคือตะวันใช่ไหมก็คือคุณโบเมลดานำแสดง นี้คุณพอลเนี่ยมารู้ทีหลังว่าคุณตะวันลูกที่เกิดกันเนี่ยเลี้ยงดูมาจนโตมาสักระดับหนึ่งแล้วเพิ่งมารู้ว่าลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกตัวเองเพราะว่าตัวเองอะอยากได้ลูกคนที่สองแต่พอไปให้หมอตรวจปรากฏว่าคุณพอลเป็นหมัน อ่ะอันนี้ก็เรียวเนอะก็เป็นไปได้ก็เลยให้รู้ว่าอ๋อนางเอกไป มีชู้อะไรกับ คุณเจมส์จิป้านี้เอไม่ได้ดูอ่ะใครดูก็มาเล่าหน่อยแต่เอคาดเดาว่าน่าจะเป็นคุณเจมส์จิมีลูกกัน แต่ว่าไม่ได้ลงเอยกันก็นางเอกก็มาแต่งงานกับคุณพอลแล้วคุณพอลก็เลยเหมือนเสียสละไปทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็ในหน้าที่การงานไม่ได้ถึงกับเสียสละหรอก แต่เขาบอกว่าประมาณว่า คุณพอลเนี่ยไปตายแบบโง่ๆเลยคือทหารยิงสู้ผู้ร้ายยิงกันโครมโครมข้ามหัวไปมายังไปยืนถ่ายทอดข่าวท่ามกลางกระสุนขนาดทหารยังหมอบยิงแต่บทให้นักข่าวยืนจ้า ความปัญญาอ่อนของบทจะสิ้นสุดที่ตรงไหน ต้องบอกก่อนว่าเอไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะแต่ว่าพออ่านอย่างนี้ก็พอจะรู้คร่าวๆแล้วล่ะว่าคุณพอตายเพราะว่า ไปรายงานข่าวท่ามกลางสงครามใช่ป่ะแล้วคนอื่นเขาหมอบกันเพราะมันยิงกระสุนกันอยู่อะแต่คุณพอดันยืนรายงานข่าวแล้วก็เลยโดนกระสุนยิงเข้าตายเลย บางคนก็บอกว่าคุณพอเขาเสียสละเพื่อให้ตะวันได้กับพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เอาทำไมเอเล่านานจังเรื่องนี้คือจะให้ดูว่าบทอะ <laughs> บทละครของคนไทยมันดูจี้ๆอะเนาะ เราก็เลยอันนี้เป็นผู้จัดของคุณแอนทองประสมใช่ไหม หลายครั้งแล้วที่เอไม่ได้ดูนะแต่ว่ามันจะมีช็อตขำๆที่ว่าเหล่าเน็ตอะชาวเน็ตเขาก็จะเอาตัดมาให้อย่างตอนนั้นซีรีส์เรื่องแค้นป่ะฮะที่ได้คุณแต้วมา ประชันกับ คุณแอฟทักษะออนเหมือนคุณแต้วก็โดนกระทำเอก็ไม่ได้ดูนะแต่เห็นเขาเล่ากันสักขำเลยคือคุณแต้วโดนตบโดนอะไรในขณะที่งานปาร์ตี้ไฟมืดไฟดับลง ตัดฉากกลับมาอีกทีคือคุณแต้วลุกขึ้นมาจากงานปาร์ตี้แบบว่างานจากคุณแต้วสวยๆกลายเป็นแบบ เลือดกำเดาไหลออกจากจมูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมยุ่งเหยิงเขาบอกโอ้โหบทคือแบบ บงมากอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอ้โหจะบงไปถึงไหนบท จากผู้จัดละครของคุณแอนใช่ป่ะเอก็เลยให้มองว่าตอนนี้น้องหลิงน้องออมกำลังดังมากๆเนี่ย ถ้า มันก็มีโอกาสใช่ไหมเพราะคุณแอนละครของคุณแอนเนี่ยได้ ถือว่าได้ออกอากาศทางช่อง3เยอะพอสมควรนะมีมาตลอดอย่างล่าสุดก็เรื่อง อะไรนะที่น้องหลิงเล่นเป็นคุณจันทรอ่ะ โอ้ เอก็จำไม่ได้ละเพราะว่าไม่ได้ดู นะคะที่คุณยาย่าเล่นกับ น้องต่ออ่ะจำไม่ได้ละนั่นแหละ ก็เรื่องนี้ก็ยังไม่รู้นะแล้วยังมีคนไปสัมภาษณ์คุณต่ออีกบอกว่ารู้สึกยังไงที่เขาว่าคุณแอนว่าแบบบทบงคุณจะให้คุณต่อพูดว่าอะไรอ่ะคุณต่อก็บอกเราทำผลงานไปแล้วเราก็ ต้องยอมรับผลที่เราทำอ่ะเราทำเพื่อให้ผู้ชมดูผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเราก็ต้องน้อมรับก็จะให้คุณต่อตอบยังไงนี่คุณต่อเรียกได้ว่าเป็นคนมีสติปัญญาดีนะก็เลยตอบได้ในแนวที่แบบมันก็ไม่รู้จะว่ายังไงจริงๆอ่ะ ไปถามคุณต่อแล้วคุณต่อก็เล่นหนังให้คุณแอนทองประสมแล้วจะให้คุณต่อพูดว่าไงใช่ไหม คราวนี้มันดราม่าตรงไหนเดี๋ยวกลับมาเรื่องเราก่อนโอ๊ยชักจะเหมือนก็คือประเด็นเนี่ยเอจะบอกว่า น้องหลิงน้องออมกำลังดังอ่ะแต่อย่าเพิ่งให้ไปเล่นผู้จัดของคุณแอนทองประสมเลยนะเพราะหลายๆเรื่องเนี่ยดูมันจะไม่ค่อยทัชใจคนดูนะคะเดี๋ยวคือทุกอย่างมันต้องไปกันหมดอ่ะ อย่างคุณแอนทองประสมนี่ก็ได้น้องยาย่าไปเล่นก็หลายเรื่องเนอะโอ้ยตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยที่ได้เล่นของคุณแอนอะ มาริโอเมาเลอร์ใช่ไหมเขาบอกบทเรื่องนั้นก็บ้ง อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกบทพระเอกป้าเป็นเหมือนไบโพล่าที่ดีก็ดีกับพระเอกเอ้ยดีกับนางเอกเชียร์น้องยาย่าพอเวลาโมโหก็ย่ำยีน้องยาย่าแบบซะไม่เหลือดีคือแบบพระเอกเป็นไบโพล่าหรือไงบทอะไรวะเนี่ย คือ <laughs> หนังคุณแอนทองประสมสงสัยก็คงจะเลือกมาแล้วก็สร้างออกมาก็ในสไตล์คุณแอนเพราะคุณแอนเป็นคนที่ถึงไหนถึงกันถึงพริกถึงขิงใช่ป่ะ เวลาเล่นกับเพื่อนก็เล่นแรงๆอ่ะอย่างมีคลิปหนึ่งที่เอเอาไปลงก็คือคุณแอนแล้วโอ๊ยคุณแอนเนี่ยก็เล่นกับคุณดิวแบบ แรงอ่ะเอว่าแรงอ่ะหลายคนบอกเอคิดมากไปแต่มันก็ยังมีอีกบางครั้งบางตอนที่คุณแอนไปออกอีเวนต์กับ คุณไรนะที่ไว้ผมหน้าม้าพิธีกรอ่ะแล้วโดนแบบตบหน้าจริงอ่ะ ชื่ออะไรนะเอก็ลืมอีกแล้ว ใครรู้มาบอกหน่อยแล้วแบบกลายเป็นเรื่องเป็นราวว่าพิธีกรชายคนนั้นเขาก็ ไม่ทันตั้งตัวว่านี่เล่นหรอนี่นอกบทหรอคือเล่นจริงจังมากเหมือนตบจริงๆคือเสียงมันดังเพี้ยอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละคนในงานคือตกใจเหวอไปเลยแบบคือคุณแอนชอบเล่นแรงๆอ่ะ ก็ เคยไหมเคยมีเพื่อนอย่างนี้ไหมเราก็เคยมีนะแล้วบางทีเราเล่นแรงกลับไปบ้างนะนางงอนนางงอนนางงอนแต่นางเล่นแรงกับคนอื่นได้แต่ถ้าให้ใครเล่นแรงกับนางนางงอนแล้วหลังจากนั้นนางก็จะไม่เล่นแรงกับเราอีกเลย <laughs> เอพูดอะไรอ่ะโอ้อะกลับมาเรื่องนี้ละกันดราม่าดราม่า ดราม่าหลังแฟนมีตเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นของไทยก็อย่างบอกไปแล้วนะนักแบดกับน้องออมใช่ไหมใครรู้ก็รู้เรื่องราวก็มาร่วมแชร์กันได้นะ ให้เอคิดหรอมันไม่มีอะไรหรอกเพียงแต่ว่ากลัวกระแสน้องออมจะตกหรือเปล่า บางคนให้คิดว่าเป็นแอนตี้แฟนก็อันนี้มีเปอร์เซ็นต์มากเลย ไม่ใช่ว่ากลัวกระแสน้องออมตกนะกลัวกระแสน้องหลิงน้องออมตกเอพูดตกไปเพราะว่าอย่างที่ทราบกันพอหลังแฟนมีตแล้วว่า พี่หลิงหลิงของเราก็จะเหมือนเป็นพระธุดงค์ไปเลยใช่ไหมก็จะเงียบหายไปเลยแบบ ไม่ค่อยโซเชียลเท่าไหร่เพราะเขา introvert แต่น้องออมเนี่ยยังพอออกมาบ้างแต่แบบมันไม่ทันใจคนดูอ่ะเพราะว่าน้องงานเยอะบางทีน้องก็ไม่ได้ออกโซเชียลบ่อยแล้วแฟนๆคิดถึงก็ต้องแบบเรียกกระแสให้น้องเขาหน่อย บ้างก็คิดว่าอย่างนี้บ้างก็คิดว่าเป็นเหล่าแอนตี้แฟนที่แบบอิจฉาน้องเห็นน้องแบบได้ดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไปแฟนมีตคนจีนรักน้องให้ของขวัญเยอะมากๆใช่ไหมก็อันนี้ก็ยังจับมือใครดมไม่ได้นะว่าตกลงใครทำกันแน่แต่ที่รู้กันก็คือเหล่าด้อมที่ไทยเนี่ยบอกว่าไม่แยกนะไม่แยกสองคนนี้ยังไงก็ต้องไปด้วยกันน่ะแม่ก้อยก็บอก ใช่ไหม มีหลิงต้องมีออม มีออมต้องมีหลิงก็คือต้องไปเป็นคู่ใช่ค่ะคู่นี้ต้องไปเป็นคู่เพราะมันเสริมกัน ถ้าไปเดี่ยวแล้วมันจะไม่เท่านี้อ่ะความปังนะต้องไปคู่ คราวนี้มีวายค่ะไปถึงเมืองจีนดราม่าอะไรเมืองจีนก็มีดราม่านะดราม่าอะไรรู้ป่ะ ของขวัญคนนี้ได้มากกว่าคนนี้คนนี้ได้น้อยกว่าคนนี้ไอ้เราก็ตกใจเฮ้ยโอ้โหแล้วถ้าน้องเขาได้ยินน้องเขาจะสบายใจไหมอะดราม่าเกิดดราม่า คืออะไรเนี่ยเขาก็เอาของขวัญมาไล่ยาวเลยนะ ก็คืออันนี้จากหลิงออมเบส CN ก็คือด้อมคู่ของน้องที่เมืองจีนเนอะ เพราะว่าเนื่องจากมูลค่าของขวัญที่ให้น้องอะรวมๆกันมันสูงมาก ก็หลักล้านเนอะพูดได้เนอะรวมๆกันนะ ก็อาจจะเกิดจากการโดเนทของหลายๆฝ่ายด้วย เนี่ยค่ะเขาก็ไล่มาเลยที่แพงสุดน่าจะเป็นนาฬิกา เขาบอกว่า ได้ยินว่ามีคนมาบอกนี่คนนึงได้มากกว่าอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้นะว่าเขาบอกใครได้มากกว่าใคร คราวนี้เขาบอกตอนแรกๆบอกกันว่าได้มากกว่ากันคือมูลค่า 0.3 หมื่นก็น่าจะหมายถึง 3,000 ใช่ไหม 3,000 หยวน 3,000 หยวนตีคร่าวๆคูณ 5 ก็ 15,000 บาท ถามว่าเยอะไหม จะมองว่าเอมองว่าถ้าเทียบกับจำนวนเงินรวมทั้งหมดไม่เยอะ แหมคุณดู item ที่เขาซื้อให้น้องเขาไม่ได้ซื้อทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะๆเขาเข้าใจซื้อนะแม่จีนอะ บางอย่างเหมือนกันเป๊ะจริงๆแต่บางอย่างอะ อย่างนาฬิกาอย่างเงี้ยจะมีคนนึงได้ทรงเหลี่ยมคนนึงได้ทรงกลมชี้แจงออกมาแล้วว่าน้องหลิงหลิงจะได้ทรงเหลี่ยมส่วนน้องออมจะได้ทรงกลม แต่พอไปส่องราคาแล้วว่าเหมือนทรงกลมมันแพงกว่า นะแต่มันก็มีหลายอย่างอะค่ะทุกหลายอย่างมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะมันจะห่างๆกันบ้างเล็กๆน้อยๆอะนะตามสไตล์อย่างเสื้ออย่างเงี้ย ที่ซื้อให้ก็บาง item ก็ซื้อรุ่นเดียวกันสีเดียวกันเลยแต่บาง item ก็จะแบบ จะต่างกันเรื่องของสีน้องออมได้สีครีมน้องหลิงได้สีดำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นต้นนะอันนี้ยกตัวอย่าง เขาบอกว่าดราม่าเกิดขึ้นก็คือว่าห่างกันเนี่ย 3,000 หยวน พอ คน staff ที่รับหน้าที่อยู่แฟนดอมของน้องหลิงน้องออมที่เมืองจีนเนี่ย เบส CN เนี่ยเขามาชี้แจงเลยเดี๋ยวหลังแฟนมีตเดี๋ยวฉันมาชี้แจงเลยนะเดี๋ยวฉันจะมีใบส่งใบเสร็จอะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอามาแสดงให้ดูเลย แล้วเขาก็แสดงออกมาสรุปแล้วนะ ก็คือห่างกันแค่หลักร้อยหยวน124หยวนมั้งถ้าเอจะไม่ผิดนะประมาณเนี้ย120อ่ะตีเลขกลมๆ120หยวนถ้า120หยวนก็ยังไม่ถึง1,000 บาทเลยป่ะ120คูณ5 12 5 60 600ป่ะ600บาท ประมาณนั้นนะ เขาบอกโอ้ยแล้วสุดท้ายนะ staff เบส CN เนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเงินที่มัน diff กันอยู่อ่ะ เดี๋ยวเขาจะเกลี่ยให้ได้แบบเท่าเทียมกันทั้งน้องหลิงน้องออมแต่ละคนก็หัวจะปวดบอกเอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แค่ที่เธอเสียเวลามาแบบ มาทำรายการพวกนี้ให้อ่ะพวกเราก็ซึ้งใจมากแล้วสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น anti-fan นะที่ทำให้เกิดข้อครหานี้ขึ้นน่ะจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะ มันห่างกันแบบน้อยมากน้อยมากจริงๆมันไม่ควรจะเป็นประเด็นน่ะ แล้วหลายคนก็เข้ามาแซวถ้ามัน diff กันอยู่แค่1หยวนน่ะเธอจะทำยังไง <laughs> จะเกลี่ยให้เท่ากันอะไรจะขนาดนั้น นะคะ ก็ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะในการที่เปิด donate แล้วก็ จะแบ่งให้เท่าๆกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่หัวจะปวดค่ะคนทำก็เข้าใจนะแต่ทุกอย่างทำไปเขาไม่เคยบ่นเลยเพราะว่าทุกอย่างทำไปด้วยความรัก แล้วก็เอ็นดูน้องหลิงน้องออม นี่ยังไม่รวมนะบางคนบอกห่างกัน124หยวนบางคนก็บอก138หยวนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก ได้ยินมาว่า124นะเธอไม่ใช่138เอาว่าจะ124 138มันก็นิดเดียวอะนะถือว่าไม่เยอะ แล้วน้องหลิงน้องออมก็คงไม่ได้เฮ้ยมาเทียบกันว่าใครจะได้มูลค่ามากกว่าใครด้วยเพียงแต่เห็นถึงความรัก เขาพูดถึงแฟนไทยนิดนึงด้วยนะเขาบอกแฟนชาวไทยให้ทองน้องหลิงน้องออมอ่ะ ก็แฟนชาวไทยก็รักและเอ็นดูน้องหลิงน้องออมไม่แพ้กันเลย นะแต่ที่ขำก็คือมีให้เสื้อ คล้ายๆเสื้อกล้ามบางทรงปะ เสื้อกล้ามแหละให้กับน้องหลิงน้องออมด้วยเอาไปเลยคนละ2ชุดไอ้คนละชุดก็คือรวมสองชิ้นของมิวมิว แล้วก็ให้รองเท้าจิมมี่ชูอะไรอย่างเงี้ยรองเท้าผ้าบงผ้าใบมีครบหมดแล้ว นะคะผ้าใบนี่เป็นรุ่น limited ด้วยมั้งเป็นของ New Balance featuring กับมิวมิวอ่ะโอ้นะ เข็มขัดหลุยอะไรกระเป๋าหลุยมีหมด ที่ขำมากที่สุดก็คือมีให้ชุดนอนด้วยจ้าเอาไปเลยจะคนละชุดนะเสื้อกางเกงคนละสีเอาไปเลย เอากับแม่สิ แต่ที่แพงสุดคือนาฬิกา ตกเรือนละประมาณ 500,000 นะเขามีลูกเล่นเขาบอก เธอแบรนด์นี้ดังมากแล้วก็หรูหรามากมีระดับมากๆยิ่งกว่าโรเล็กอีกนะคือหลายคนที่เมืองจีนก็ไม่รู้จักเหมือนกันเขาบอกเธอมันออกจะดังนะเธอไม่รู้จักไม่ได้ มันเลิศกว่าโรเล็กอีกอ่ะนะ ก็หลายคนตั้งคำถามว่าน้องหลิงน้องออมจะใส่ยังไงไหวอ่ะ มือก็มีอยู่แค่2มือซ้ายขวานิ้วก็มีอยู่แค่10นิ้ว จะใส่ยังไงไหววะเนี่ย ซื้อให้เยอะมากเยอะจริงๆนะคะ ก็ น้องหลิงน้องออมก็คงซึ้งใจมากๆแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เมื่อเราเด่นดังขนาดนี้อ่ะมันก็ย่อมมีคนทั้งประสงค์ดีไม่ประสงค์ดีเข้ามาเราก็ต้องคีปด้อมให้แข็งแรงที่สุดอย่าให้ใครมาแบบ มาเบี่ยงประเด็นเรื่องนักบงนักแบดอะไรเพื่อให้ร้าวฉานให้แยกกันไปจริงๆคู่นี้ต้องอยู่ด้วยกันณตอนนี้ต้องอยู่ด้วยกันก่อน แล้วก็ เล่นละครก็ต้องเลือกผู้จัด เลือกผู้กำกับอะไรให้ดีอ่ะบทเนี่ยมาที่หนึ่งเลย ไม่ต้องรีบ แต่ก็อย่าช้าไปอย่าอึดอัดไป ให้ดีก็คือแล้วก็บทอ่ะเวลาฉายก็อย่ายืดยาดนะไม่ใช่ว่าแบบพอรู้ว่าแฟนชอบก็ยืดยาดอันนี้เขาก็รู้นะถ้าคุณจะยืดยาดอย่างเงี้ยแบบคือบทต้องสนุกตัดต่อภาพสวยอะไรอย่างเงี้ยต้องไปด้วยกันให้หมด นะคะ ก็ต้องเลือกผู้จัดผู้กำกับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถ้าได้ทีมใจซ่อนรักเรื่องที่2ก็เดี๋ยวมารอดูกันเพราะว่าเรื่องที่2เนี่ยเพียงเธอก็เป็นอะไรที่กดดันเหมือนกันเนาะเพราะว่าเรื่องแรกทำเอาไว้ทำสถิติเอาไว้ดีมากๆแล้วมัน8ตอนมันก็ไม่เยินเยอะไง คราวนี้พอถ้าไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเพียงเธอเนี่ยจะกี่ตอนนะ ถ้าได้แบบว่า10กว่าตอนเหมือนละครทั่วไปก็ต้อง ถูกใจแฟนละค่ะแต่ว่าก็ต้องทำให้ดีทำให้ถึงต้องรักษาคุณภาพเอาไว้อะมันถึงจะตรึงแฟนคลับได้อยู่ เพราะเรื่องที่2ถ้าแป๊ก มันก็จะเสียความรู้สึกไปนิดนึงใช่ไหมถ้ายิ่งดังแบบทำดีโอ้โหคราวนี้ก็ไปกันใหญ่แล้วก็เนี่ยแหละค่ะคุณดิวก็มีเปิดค่ายเพลง BEC Music แล้วใช่ไหม เนี่ยแหละค่ะอยากให้เนี่ยทำเพลงน้องหลิงโดยเฉพาะน้องหลิงคือต้องบอกก่อนน้องหลิงเป็นอะไรที่แปลกใหม่ร้องเพลงจีนกวางตุ้งเนี่ยเอามาทำใส่ BEC Music เลยใส่ YouTube ก็ได้แล้วให้คนฟังแค่เนี้ยเขาจะฟังแล้วพวกเพลงต้องรู้นะเขาฟังนี่เขาฟังกันซ้ำๆนะฟังทีหลายรอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยแหละเขาก็รออยู่ นะก็คือเป็นเพลงก็น่าทำ คือมีหลายเรื่องที่จะเล่นได้กับน้องหลิงน้องออมเลยอะต้องไปคู่ค่ะยังไงก็ต้องบอกไปคู่เพื่อรักษาความดังความปังอย่างนี้ตลอดไปนะ อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่า น้องๆจะก้าวเดินไปยังไงกันต่อสำหรับ หลังจากนี้ไปเนอะเพราะว่ากิจกรรมงานก็ถามว่าแน่นไหมก็แน่นแต่ก็ยังพอจะมีเวลาให้เสียบงานเข้าไปได้อยู่แต่น้องอาจจะต้องแบ่งเวลาไว้ถ่ายซีรีส์ด้วยใช่ไหมเพราะว่าหลายคนก็รอดูอยู่เหมือนกันแบบรอจะไม่ไหวอยู่แล้วก็เดี๋ยวมารอดูกันค่ะเชื่อมือคุณดิวนะคะแต่คู่เนี้ยต้องสังกัดภายใต้คุณดิวเท่านั้นนะห้ามคนอื่นคุณดิวก็คงไม่ปล่อยแล้วล่ะลูกรักสักขนาดนี้ห้ามปล่อยให้ผู้จัดคนอื่นเลยแหละต้องคุณดิวเท่านั้นเพราะคุณดิวอะ ลงมาเองอย่างเงี้ยดีเพราะว่าเหมือนคุณดิวเขารู้อะเขารู้ตลาด เนี่ยหญิงหญิงว่าเป็นยังไงอะ เห็นทำอะไรแต่ละอย่างคุณดิวรู้นะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปนะสำหรับคลิปหน้ามาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะขอบพระคุณที่รับชม